เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ทางเสี่ยเจี๊ยบนะครับ พาชมวัวลาน ที่นี่ก่อนนะครับเอาดูของใครครับเสี่ยเจี๊ยบเดี๋ยวของเอาตัวไหนก่อนก็ได้เอาเลย
ก็มีนี่
เอาเริ่มจากไหนก่อนก็ได้เอา
เขียวน้อยนี่พี่ชายมันไปอยู่กับชุด สมเพชรขวัง
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ที่บอกว่าเราอีกเราหนึ่งที่ว่าดีๆนะ
ครับผม
พี่ชายไปอยู่ กับเพชรเขาวัง
ครับ
อายุวัวเท่าไหร่ที่ว่าตอนนี้ที่อยู่ที่ไปแล้วตอนนี้
ขายไปตอนนั้น
นานยัง
ประมาณ4 ปี 5 ปีอะ
4 ปี
4 ปีประมาณ4 ปี
อายุวัวก็ประมาณ4 ปีเนาะ
ครับที่ว่าขายไปนะ
ชื่ออะไรเขามีชื่อยังตอนนั้น
จุดลุงดำ
จุดลุงดำ
ครับ
ผลงานเป็นไงบ้างพอจะ
อยู่กับผมบ้านนอกเก่งตอนน้อยๆนะ
ตามข่าวได้ไหม อ่า
เขาก็เห็นแววบ้านนอกเขาก็ซื้อไป
อืม อืม
แล้วก็ไปอยู่เขา ตอนนี้เก่งบาหลอง
มาลองใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้
แต่นี่ตัวนี้อยู่ผมบ้านนอก
อืม
ก็ปล่อยนั่งอยู่ แล้วก็บาสาม
อืม
บาสามบาสี่
รุ่นหมวดรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กตัวนี้
รุ่นจิ๋วจิ๋ว
รุ่นจิ๋วเนาะรุ่นนี้ชิ้นจิ๋ว
ครับผม
กี่สนามจริงกี่ครั้งแล้วตัวนี้
ยังไม่เคยออกสนามจริงครับซ้อม
แต่ซ้อมนี่ดีเลยใช่ไหม
ครับผม
พูดง่ายที่พูดว่าปล่อยนั่งคือสนามซ้อมมันง่าย
ครับผม
โอ้
ทีมมีแวว
มีแววใช่ไหม
ของทีมงาน
มองแล้วมีแววเนาะ
ครับผม
ตัวต่อไปครับตัวต่อไป
นี่ลูกแคปครับ
นี่ลูกแคป
แม่มันซื้อเราจะตี้มาครับ
นี่นะครับลูกแคปเราตัดจาตี้นะจาตี้
ครับผม
ซึ่งจาตี้นี่ ท่านก็เมื่อก่อนอยู่ประจวบเนาะ
ครับผมอยู่อาวมะนาว
อยู่อ่าวมะนาวเมื่อก่อนก็ผมไปถ่ายทางประจวบทาง ประจวบพูดง่ายก็จะมีคนบอกว่าซื้อเหล่ามาจาก ซื้อวัวมาจากเหล่าจาตี้นะครับ
ครับผม
ก็ตอนนี้ถึงบอกว่าท่านมาอยู่เพชรบุรีเนาะ
ครับผม
นี่ก็เป็นเหล่าจาตี้
ครับ
ได้มานานยังตัวนี้
แม่มันก็ประมาณ5 ปี 6 ปีครับ
ตอนนี้แม่ก็อยู่ที่ฝูงไหนตอนนี้
อยู่ฝูงบ้านแฟนครับ
บ้านแฟนอะเนาะ
ที่น้องว่าน้องลี
ที่หนองว่าเนาะ
ตัวนี้เก่งบ้านนอกครับ
หมานอก
ครับ
ลูกแคปลูก กี่ไฟแล้วสนามจริง
10 ฟาไฟไม่เคยแพ้ครับ
เฮ้ย10 กว่าไฟไม่เคยแพ้เลย
ครับ
เขาก็เล่นตั้งแต่ไอ้วัวรุ่นจิ๋วไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผมเล่นตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่น้อยๆมาครับ
10 กว่าไฟสนามจริงนี่ไม่เคยแพ้เลย
สนามจริงก็ยังสนามซ้อมก็ยัง
พูดง่ายทั้งสนามจริงสนามซ้อม10
ซ้อมติดก็
กว่าไฟไม่เคยแพ้เลยพูดง่าย
เป็นวัวฟิตครับ
อ๋อ ผิดคนไหมถามที
ฟิตคนไม่ฟิตครับแต่ฟิตวัวครับ
อ๋อผิดวัว
ครับ
อ๋อผมคิดว่าผิดผมคิดว่าผิดคนเนี่ยผมก็ยังรู้เสียวที่นั่งคุยกันเมื่อกี้นะครับอ๋อวัวผิดโอ้
เป็นชอบวัวชอบฟิต
ชอบผิดบ่าไหนนะ
บ้านนอกครับ
บ่านอกโอ้ โห มีคนสนใจไหม
ก็มีเข้ามา
วัวแล้วตอนนี้บางคนก็ชอบนะอย่างเงี้ย
มีคนเข้ามาเหมือนกันขอเขาบอกว่าเก็บไว้เล่นกับทีมงาน
เก็บไว้เล่นเหมือนกัน
ครับ
โอ้ลูกแคปนะครับลูกแคปตัวนี้วัวเหล่าจาตี้นะครับแม่เขาอยู่ที่คอกที่บ้านของภรรยาของ เสี่ยเจี๊ยบนะครับ
บ้านน้องว่าครับบ้านน้องว่า
บ้านน้องว่า เดี๋ยวมีโอกาสผมขอไปถ่าย
ครับผม
แม่ของไอ้ลูกแคปด้วยนะ
ครับ
ไปดูเหล่าที่โน่นว่าเป็นยังไง
เป็นวัวที่รักเดิมพัน
<laughs> เอาละครับติดตามผลงานนะครับทีมงานนี้นะครับโอ้โหดีๆหลายตัวอ่ะตัวต่อไปครับ
ในลูกบี้ก็นิลาน
อันนี้แต่ตัวเก่งของทีมงานนี้เลยนะครับ ลูกบีทนะครับลูกบีท แม่เขาก็อยู่ที่คอกไหนตอนนี้แม่เขา
เข้าบ้านแฟนครับ
บ้านภรรยากันเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวมีโอกาสอย่างที่บอกเมื่อกี้จะพาไปดูแม่ของลูกแคปแม่ของลูกบีทนะ
แต่น้องชายลูกบิดนี่ ติ๊กต่อผู้เอาไป ตอนนั้นวัวก็ยังไม่แพงขายไป 15,000 ขายให้เขาไป5 ตัวไปเก่งทั้ง5 ตัว
เก่ง5ตัวเลย โอ้เนาะ ก็ถือว่าเป็นเหล่าอีกเหล่าหนึ่งนะครับของ
ครับ
แถวแถวนี้นะเพื่อนง่าย
ครับ
แถวหนองว่านี่วัวดังเยอะเหมือนกันนะแม่เหล่าดีเหมือนกันนะ
แต่ เมื่อน้องว่านี่พ่อตาชื่อ
เออใช่
ลุงนงนองลี
เออ เออ
แกสร้างไว้ตั้งแต่ตอนแกอยู่อะ
อื
แล้วผมก็มาสร้างต่อ
ม อืม อืมอืมอืมก็ถือว่าเพราะพูดง่ายหนองว่านี่ก็มีวัวเหล่าดีเยอะเหมือนนะที่เป็นวัวลานออกไปเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ผลงานของลูกบีทเป็นไงลองเล่าท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งผลงานเนาะ
10 ฟาไฟนี่ยังไม่เคยแพ้ใครมีแค่แพ้คนเดียว10 ฟาเนี่ย
สนามจริงใช่ไหม
สนามจริงครับ
สนามจริงไม่ใช่สนามซ้อมนะ
ครับผม
10 กว่าไฟแพ้ไฟเดียว
ครับผม
จากที่บอกที่นั่ง
ขาฉีกขาเป็นแผล
ขาเขาเจ็บเอาเพื่อง่าย
ครับ
เขาไม่สมบูรณ์อ่ะ
ครับ
กี่รอบนะที่เราจับแพ้เลยอ่ะ
95แล้ว
เข้าใช่ไหมแล้ว
ยอม
ยอมพูดง่ายเราสงสารวัว
ครับเพราะว่าไอ้ก้อย เล็บก้อยฉีก
ตอนนี้เขาเป็นไงสมบูรณ์แล้วเนาะ
สมบูรณ์ครับพร้อมที่จะผูกครับ
พร้อมที่จะผูกเนาะ
ผูกเร็วๆนี้แหละ
ไม่นานนะเนาะ
ครับผมมีคนเข้ามาข้อเสือแต่ผมเล่นกับยูเซียโอแล้ว
โอ้แล้ว เป็นไงบ้าง
ถ้าไม่มีของดีผมก็ไปเล่นกับเซียโอเขาไม่ได้
ก็คือได้ทีมงานเดียวกันนะพูดง่ายมันจะขาดตำแหน่งอะพูดง่ายพูดตรงเนาะขาดตำแหน่งไปอ่ะก็ต้องเก็บไว้เล่นในทีมอะพูดง่าย
ใช่ ใช่ ครับผม
แต่มีคนสนใจเยอะอยู่ว่าเถอะ
ครับ
นะครับ10 กว่าไฟ
ไม่
แพ้
เคยท้าทีมงานผิดหวัง
แพ้1ไฟก็ ลูกบีทนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นทำเนียบวัวลานนะครับทำเนียบวัวลานของทีมงานเสี่ยโอนะครับเป็นวัวของเสี่ยเจี๊ยบนะครับดานกง นะครับ พี่น้องเขาอย่างที่บอกมี เก่งๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
เก่งๆทั้งนั้นเลยไปอยู่ติ๊กต่อที่บอกเมื่อกี้นะติ๊กต่อ
ครับผม ติ๊กต่อก็ขายให้เสียไอ้หนองเปลี่ยนไป 300,000
ชื่ออะไรนะ
แดงอินเตอร์ครับ
แดงอินเตอร์เนาะ ก็โหจะได้เลยครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปให้พาท่านผู้ชมไปชมแม่ของลูกเบี้ยนะครับที่ หนองว่าเนาะหนองว่า
หนองว่า ครับ
อ่ะตัวต่อไป
ดอกสามตำบลครับ
หลบได้ไหมผม
ครับมาทางนี้ครับ
ผมเสียวอย่าดันผมมาทางนี้เนี่ย
<laughs> ถ้าเข้า
นะครับท่านผู้ชมตัวนี้เขาจะ
ใกล้จะฟิต
ถ้าคนไม่รู้จักอะพูดง่ายเนาะ
ครับผม
ถ้าคนรู้จักก็ไม่เป็นไร ตัวนี้นะครับ
ครับตัวนี้ก็ลูกเกิดครับ
นี่ลูกเกิดนะครับของคอกเสี่ยเจี๊ยบนะครับนี่ตัวนี้เป็นบาไหนตัวนี้
ครับ บาหลองบาสามบานอกได้หมด
นี่ก็วุ้นรุ่นเล็กหน่อยเนาะ
ครับผม
สนามจริงกี่ไฟแล้วตัวนี้
สนามจริงก็ออกมา ที่ว่า ตั้งแต่ซ้อมปั้นมาเลยก็เพิ่ง ติดแพ้แค่คนเดียว
สนามจริง
ครับแพ้คนเดียว
แพ้คนเดียวกี่ไฟ
มัน
ถึง
ถ้าลานจริงก็ประมาณ 5-6 ไฟ
ลานจริงอ่ะ ให้ไฟแพ้หนเดียว
ครับ
โอ้โห
วัวใหญ่มาทับ
ถือว่าเก่งเนาะ วัวใหญ่ทับอ่ะ
ครับผม
โอ้ชื่ออะไรตัวนี้
แดงสามดอกสามตำบลครับ
ดอกสามตำบล
ครับ
ลูกแม่เขาอยู่ที่ไหนเนี่ย
แม่อยู่ที่ฝูงนี้ครับ
ปุ่งนี้ใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวให้ผู้ชม เห็นแม่ของ ไอ้ดอกสามตำบล
ครับ
นะครับตัวนี้นะครับ
แต่น้องติ๊กต่อเอาไปแล้ว
น้องเอาติ๊กต่อไปแล้วนานยัง
กำลังเก่งครับเอาไปเมื่อปีที่แล้วครับ
อ๋อก็ เอาไปตอน
ช่วงโควิดช่วงวัวเป็นลำปีครับ
อายุวัวเท่าไหร่ตัวเข้าไป
ยังไม่ทายฝันครับ
อ๋อก็ ประมาณ
ประมาณปี
ปีสองปี ปีกว่าเนาะ
ฝ่า ครับผม
ตัวนี้ว่าเก่งแล้วตัวนี้
ครับ
ตัวนี้น่าจะอยู่กับที่ทีมงานนั่นนะเนาะ
ครับ
ทีมงานติ๊กต่อเนาะ
ครับน้องอยู่กับติ๊กต่อแล้วก็อยู่กับผมตัวต่อจากติ๊กต่อ
นะครับตรงนี้นะครับโอเคนะครับนี่ครับดอกสามตำบล อ่ะมีตัวนี้ก็ประมาณนี้เนาะตัวนี้นะ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมไปชมแม่เหล่าโบราณของเสี่ยเจี๊ยบนะไปเลยก็ได้
ครับผม
ไปเลยเดี๋ยวไปเลย